นุกเบิ้ลกับคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศทุกคน คือดูสนุกสนานเนาะ น่าสนุกอ่ะ แล้วได้ใกล้ชิดน้องๆอ่ะ เป็นอะไรที่แบบ น่ารักดี เบิ้ลก็ทำใจหน่อยนะคะ <laughs> ถ้าใครไม่ชอบแต่บุ๋มชอบนะ บุ๋มว่าแบบน่ารักดี เขาจะแบบสายหยาบ ไม่ได้ว่าหยาบธรรมดาหยาบมาก ก็สไตล์เดียวกับพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างว่าทุกคนไม่ดราม่านะคะ ไม่ถือไม่อะไรนะบุ๋มเฉยๆ ด้วยความที่แบบถ้าใครได้เข้าผับได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย ได้เข้าผับได้ร้องไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้จะรู้อ่ะ แล้วใดๆพี่ป๊อปเขาก็ไปช่วยเป็นคอรัสหรือไปช่วยเบิ้ลช่วยน้องนุกนะทุกคน เออเขาน่ารักเขาเก่งเนาะพี่ป๊อปเขาก็เก่งถือว่าไปช่วยอ่ะ ไม่ได้ไปแค่ไปดูแลอะไรอย่างเงี้ย ไปช่วยทุกอย่างเลย น่ารักจริงๆ สองหนุ่มเราก็หล่อมาก พี่ FC หน้างานก็น่ารัก คือแบบไปให้กำลังใจน้องๆเราเยอะ เยอะจริงๆ เห็นแล้วก็ดีใจเนาะ อยากให้น้องนุกน้องปายได้ไปด้วยกันสักครั้ง คงจะดีมาก คงจะดีมิใช่น้อย น่ารักจริงๆ น่าสนุกอะ่ะ ดีใจ ดีใจกับ FC ที่อยู่ต่างประเทศได้ใกล้ชิดน้องๆ
เอา สักทีผู้ชายบอกเอาเรื่อง มาพ่อ เอาของซีเรา มีกระบุ๋มยี่เหี้ย ไอ้ที่ว่าแม่ ที่เคยตายละกู เออไอ้เด้อยังเธอขึ้นสวรรค์นั้นเขา เออซื้อไอ้เบาๆในเด้อยามเธอมีแฮ ไลฟ์ TikTok เหรอ กดใจครับกดใจกดใจเข้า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 ใจนะสติ๊กเกอร์มานะครับเข้าใจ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 นะเข้ามาเยอะนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเข้าใจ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 นะโอ้ยคนเมืองสองคน มาเลย คนของสองคนเออได้เออยังเธอกอดกันกับเขา ให้ที่หอดแท้มันมาหมดเลยเคยกอดเศร้ากอดแรง เอออายเด้อยังเธอขึ้นสอนน้ำเขา เอาอีกเออซื้ออายเบาๆผมไม่อยาก หายตัวให้พี่หอมผมได้ไหม เฮ้ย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 เป็นโตมาแม่โหดกลางดาราโกสิโมบาโซขึ้นมาแค่น้อยสังบอยากอายตอนรอนำผู้สาวสังบอยากอายตอนรอนำผู้สาวกางเกงในสีขาวที่เป็นอายแค่น้
เขาโดนหอมแล้ว
โอ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายโอ้ยเพื่อนแฟนสบายเพื่อนนางนางความดอกคงสีเย็นนอเราเห็นแล้วยังหัวรอคงสีเย็นนอเราเห็นแล้วยังหัวรอโอ้ยไอ้คนโลกรอเกี่ยวเรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบโอ้
แต่น่าจะเป็นผู้ชายนะทุกคน
ละนะ ส่งท้ายเรื่องผู้สาวเด้อ ฮาโอฮาโอเรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบฮาโอฮาโอเรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบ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 โอ้ ละนะ เรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบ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 เรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบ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  ขอบคุณหลายๆครับ มีความไหนไม่สุภาพผิดพลาดประการใดนะครับถ่ายไปลง TikTok เข้าไปคอมเมนต์บอกเขาด้วยว่าน้องเบิ้ลตัวจริงน่ารักมากน้องเบิ้ลไม่ใช่คนพูดหยาบ เพราะว่าบางคนถ่ายคลิปยาวๆมันมีแบบตอนที่ผมน่ารักแต่ไปลงปุ๊บมันจะมีตอนที่ผมด่าพูดคำว่าหีอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเขาก็จะบอกว่าน้องเบิ้ลทำไมตัวจริงนิสัยดีเป็นนักแสดงทำไมต้องพูดจาไม่สุภาพจริงๆมันเป็นแค่การแสดง อยากให้ทุกคนไปช่วยคอมเมนต์ ไม่ถ้ามีใครดราม่าแบบคอมเมนต์ต่อว่ามึงจะมาด่าน้องเบิ้ลคุณนะน้องเบิ้ลคุณตัวจริงน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ศักดิ์ด้วยนะครับขอบคุณป๋าศักดิ์ขอบคุณป๋าศักดิ์เป็นพี่ชายที่น่ารักมาก แกทิ้งลูกทิ้งเมียจากภาคใต้มาอยู่ที่นี่แล้วก็มาสู้งานคนเดียวนะครับป๋าศักดิ์ทำงานตั้งแต่ เนี่ยทุกวันนี้แกก็ยังไม่กล้ามีเมียเลยเพราะว่าผัวแกเป็นฝรั่งแล้วคุย เปิดไมค์ให้ป๋าศักดิ์หน่อย ป๋าเป็นป๋า มาส่งเจ้าไว้
ปุ๊บ ปุ๊บโอเค
สมีลา ลายฟ้า
ยาขอบยาขอบยาขอบ
เอาพายา
ยาขอบ
ร้องด้วยกันร้องด้วยกัน จริงๆผมไม่อยากร้องเพลงนี้เพราะว่าผมร้องแล้วมันดีกว่าต้นฉบับ
เอ้ย
แล้วมันต้องมี
ยาขอบใครเรียกยาขอบใครเรียกยาขอบ ช่างภาพอยู่ไหนครับขอช่างภาพด้วยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหมู่กับทุกๆคนเนาะก่อนน้องๆจะลง
งั้นระหว่างถ่ายรูปเราร้องเพลงนี้ส่งท้ายไปด้วยครับถ่ายรูปไปด้วยครับปลายฟ้าเวอร์ชันนุ๊กและเบิ้ลครับผม
พี่เดียวครับพี่เดียว